ทิศทางเศรษฐกิจจังหวัดพิษณุโลกแนวโน้มอสังหาในพิษณุโลกจะเป็นยังไง พามาเจาะลึกความต้องการตลาดอสังหาพิษณุโลกที่น่าอยู่สัญจรงานสัมมนาคนสร้างบ้านปี 2568 บรรยากาศภายในงานครึกครื้นเต็มไปด้วยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มากที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงมาดูกันเลย
Phitsanulok NaYoo เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว Phitsanulok NaYoo